นี่คุณกำลังทำอะไรอ่ะ
เออคือว่า ฉัน
คุณจะบอกผมได้หรือยังว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่คุณวิกกี้
ฉันบอกก็ได้ค่ะ คือที่ฉันทำแบบนี้เพราะว่าฉันอยากดูดีในสายตาคนอื่นนะคะ
ฮะ ดูดีในสายตาคนอื่น คุณทำแบบนี้มันถูกต้องเหรอ
ที่ฉันจะสื่อก็คือสมัยเนี้ยเขาดูกันที่รูปลักษณ์ภายนอกค่ะ ไม่มีหรอกค่ะ คนที่ดีจากภายใน ใครๆเขาก็สร้างภาพเพื่อให้ตัวเองดูดีกันทั้งนั้น ก็เหมือนกับกาแฟถุงนี้ ที่เทใส่แก้วที่มีราคาแพง มันก็จะทำให้น้ำกาแฟดูมีมูลค่าขึ้นมาได้ยังไงล่ะ
แล้วคุณคิดเหรอว่าคนบนโลกใบนี้จะคิดเหมือนกับคุณอ่ะ
เอางี้ ถ้าท่านประธานไม่เชื่อ ท่านประธานก็ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองค่ะ
แล้วฉันจะได้อะไรถ้าฉันทำตามเธอ
นี่ค่ะ ท่านประธานจะต้องเก็บขวดไปด้วย แล้วทำยังไงก็ได้ให้คนเข้ามาช่วยท่านประธานให้ได้ แล้วฉันจะคอยดูว่าจะมีคนแบบที่ท่านประธานบอกไหม
เธอรอดูได้เลย แล้วอย่ามาเปลี่ยนใจที่หลังล่ะ
โอ๊ย อะไรเนี่ย
ขอโทษครับ
นี่แกมองไม่เห็นรถฉันแล้วยังไงฮะรถฉันเนี่ยซื้อมาแพงนะถ้าเกิดว่ารถฉันเป็นรอยขึ้นมาเนี่ยแกจะมีปัญญามาชดใช้หรือเปล่า จะเก็บขวดก็เก็บไปไปเก็บที่ถังขยะโน่น ไม่ใช่มาเดินเล่ร่อนขวางทางรถคนอื่นแบบนี้ดีนะที่ตัวสกปรกสกปรกของแกเนี่ยไม่มาโดนรถฉันอะ
ผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจ พี่ครับ พอมี เศษเงินให้ผมไปกินข้าวไหมครับ พอดีว่าตั้งแต่เมื่อเช้าที่ผมเก็บขวด ยังไม่มีอะไรตกถึงท้องผมเลย
นี่แกเดินมาขวางทางรถฉันแล้วแกยังหน้าด้านมาขอข้าวฉันกินอีกเหรอฮะ อย่างแกน่ะต้องไปกินที่ถังขยะโน่นฉันว่ามันก็เหมาะสมกับแกที่สุดแล้ว ดูสิเนี่ยหน้ารถฉันอะเหม็นกลิ่นสาบตัวแกไปหมดแล้วเนี่ยออกไปไกลๆจากรถฉันเลยนะ ไป อ๋อ หรือว่าที่แกมาทำแบบนี้เพราะว่าแกเป็นมิจฉาชีพใช่ไหมแกจะมาหลอกเอาเงินฉันใช่ไหม ฉันจะโทรแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้แหละ
เปล่าครับเปล่า
ฉันไม่เชื่อ แกเตรียมตัวไปนอนในคุกได้เลย แกหลอกคนอย่างฉันไม่ได้หรอก
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณ คือเขาเป็นพี่ชายของฉันเองอะค่ะเขาสติไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องขอโทษคุณด้วยนะคะที่ทำให้เสียเวลา
นี่คุณมาก็ดีแหละหัดดูแลพี่ชายให้มันดีๆหน่อยนะไม่ใช่ปล่อยให้มันเล่ร่อนเพ่นพ่านอีก คุณนี่ก็แต่งตัวก็ดูดีนะถ้าไม่มีเวลาดูแลพี่ชายอ่ะฉันขอแนะนำนะให้เอาไปไว้สถานสงเคราะห์ ดูสิเนี่ยทำคนอื่นเขาเดือดร้อนหมดแล้ว
ขอโทษด้วยนะคะจะไม่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกอะค่ะ เห็นไหมล่ะคะ ฉันบอกท่านประธานแล้วยังไงท่านประธานก็ต้องทำตามเงื่อนไขที่ฉันบอกนะคะ
มันยังไม่จบแค่นี้ นี่เพิ่งเริ่มคนแรกเอง
มองอะไรของแกนักหนาวะ ไม่เคยเห็นคนกินข้าวแล้วไงแกจะไปไหนก็ไปไปเกะกะลูกตา
เออพี่ครับ พี่ช่วยเลี้ยงข้าวผมหน่อยได้ไหมครับพอดีผมยังไม่ได้กินข้าวเลย หรือไม่ผมขอขวดน้ำที่อยู่บนโต๊ะพี่ก็ได้ครับ
เรื่องอะไรฉันต้องเลี้ยงข้าวแกวะแกหิวมันก็เรื่องของแกดิมาบอกฉันทำไม และขวดน้ำเนี่ยถ้าแกอยากได้มากแกก็ไปเก็บที่อื่นที่นี่ไม่มีให้หรอก แกใส่หัวไปได้แล้ว ฉันเหม็นแกจนกินข้าวไม่ลงแล้วเนี่ยไป
ครับ
ลมเสีย
เห็นไหมล่ะคะไม่มีใครอยากช่วยท่านประธานเลยสักคน ท่านประธานก็อย่าลืมเงื่อนไขที่เราตกลงกันไว้นะคะ
โอเคโอเคผมยอมแล้ว ผมจะเพิ่มเงินเดือนให้คุณ ในฐานะที่คุณมีวิสัยทัศน์กว้างกว่าผม
ไข่ปิ้งจ้าไข่ปิ้ง คุณคนนั้นแหละอย่าเพิ่งไปจ้ะ
มีอะไรหรือเปล่าครับเห็นเรียกผม
คือฉันเก็บขวดได้จ้ะฉันก็เลยเอามาให้
อ๋อ ขอบคุณครับ
ที่บ้านฉันเนี่ยมีอีกเยอะเลยนะ อยู่แถวๆนี้แหละเดี๋ยวฉันกลับไปเอามาให้เดี๋ยวยังไงฉันฝากหาบก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวฉันกลับมาแป๊บนึง
อ๋อได้ครับ โห เยอะเลย ขอบคุณนะครับ ว่าแต่ ทำไมพี่ถึงช่วยผมนะครับ พี่ไม่รังเกียจผมเหรอที่ผมสกปรกแบบเนี้ย
ฉันจะไปรังเกียจคุณทำไมล่ะคุณก็เป็นคนเหมือนกันกับฉันนะ และอีกอย่างเราสองคนเนี่ยก็หาเช้ากินค่ำเหมือนกัน ส่วนคุณเองก็ เก็บขวดกว่าจะได้มันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะ มีอะไรช่วยกันได้เนี่ยเราก็ช่วยกันจริงไหม
ครับ
คุณคงหิวมากแน่ๆเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวคุณกินไข่ปิ้งของฉันก่อนนะคะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่อีกครั้งนะครับที่ช่วยผม นี่ถ้าผมได้กินไข่ปิ้งนี้ผมคงจะมีแรงไปเก็บขวดอีกเยอะเลยครับ
ถ้าคุณไม่มีอะไรกินเนี่ยทุกวันเนี่ยฉันมาหาเร่ที่นี่เป็นประจำเลยนะ มาขอฉันได้ฉันไม่คิดเงินหรอก เรื่องแค่นี้เล็กๆน้อยๆช่วยกันได้อยู่แล้ว
ครับ ขอบคุณนะครับ คุณไม่กลัวผมเป็นมิจฉาชีพเหรอครับจะมาหลอกเอาเงินของคุณไปอ่ะ
ถ้าคุณจะมาหลอกฉันเนี่ยคุณก็คงจี้เอาเงินฉันไปไม่ก็เอาหาเร่ของฉันไปแล้วจริงไหม ฉันน่ะมองคนออกว่าเป็นยังไงฉันรู้ว่าคุณเนี่ยเป็นคนดีจริงๆฉันเชื่อแบบนั้น ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยเดี๋ยววันหลังถ้าฉันมีขวดอีกเดี๋ยวฉันเก็บมาให้คุณนะคะ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมถ้าหิวเมื่อไหร่ก็มารอฉันที่ตรงนี้นะคะ
ขอบคุณพี่อีกครั้งนะครับ
ไข่ปิ้งจ้าไข่ปิ้ง
อ่ะผมแบ่งให้
ขอบคุณค่ะ
คุณเห็นแล้วใช่ไหม ว่าอย่างน้อยก็ยังมีคนดีๆที่พร้อมช่วยเหลือผมและไม่รังเกียจผมที่เป็นแบบนี้ คนเราไม่ได้ดูรูปลักษณ์กันที่ภายนอกเสมอไปหรอกนะ
แต่ก็ยังมีคนอีกมากที่จะตัดสินเพียงเพราะว่าเขารวยหรือจนอยู่ดี
งั้นคุณลองดูนี่ อันนี้มีค่าเท่าไหร่
1,000ค่ะ
อันนั้นล่ะมีค่าเท่าไหร่
ก็ 1,000 เหมือนเดิมค่ะ
ใช่ ต่อให้แบงค์พันจะอยู่ที่ไหนถูกพับถูกขยำถูกย่ำยี ยังไงก็มีค่าเท่ากับ 1,000 เสมอ ก็เหมือนกับคนเรานั่นแหละ ถ้าเราคิดว่าเราเป็นเพชร ยังไงก็เป็นเพชรอยู่วันยังค่ำเธอคงเข้าใจสิ่งที่ฉันสอนนะ
ฉันยอมท่านประธานแล้วก็ได้ค่ะ ฉันยอมทำตามเงื่อนไขที่เราตกลงกันไว้ ฉันยอมลาออกค่ะ เพราะว่า ฉันมีทัศนคติที่แคบเกินไป ไม่คู่ควรกับการเป็นเลขาของคุณ
เดี๋ยวก่อนครับ ไม่เป็นไรครับ เอาจริงๆคุณไม่จำเป็นต้องลาออกเพราะว่าคุณไม่ได้ทำอะไรผิด แต่อย่างน้อยการที่ผมได้พิสูจน์มันทำให้คุณเห็นแล้วว่า คนเรามันไม่ได้เหมือนกันจริงๆ
จริงเหรอคะท่านประธาน ท่านประธานไม่ได้ล้อฉันเล่นใช่ไหม
จริงสิ
ฉันเข้าใจท่านประธานแล้วค่ะ ต่อไปฉันจะไม่ตัดสินใครที่ภายนอก ฉันจะปรับปรุงความคิดและการกระทำใหม่ แล้วฉันก็จะไม่สนใจว่าใครจะมองว่าฉันเป็นยังไง เพราะว่ากาแฟที่อร่อยอยู่ที่ไหนมันก็อร่อยอยู่ดีค่ะ